สวัสดีค่ะพบกันกับช่องพายเมษาแม่พลอยนะคะ ดูนะคะวันนี้คุณพ่อ ฝึกใส่นะคะ พยายามจะแกะออก <laughs> มาดู จะเอาออกให้ได้ <laughs> เกาเกาพ่อมันหลุดแล้วพ่อ
มานี่
แม่กำไม่ยอมด้วย
มานี่
สู้สู้ สู้ สู้พ่อเอาสู้เอา ได้ไหม เสียบไว้
อะไรวะ
ไปอะไรอ่ะ ฮะ อะไรมันอยู่ในตัว คุณแม่พลอยก็สำรวจ ว่าอะไร มีเสียงมีเสียง
อะไรคอ
อะ
ไม่ได้อะไรเลย
ทำไมอ่ะ
กินอะไร
กินอะไรในปาก ใบไม้หรืออะไร รัดแน่นไปไหม
รัดแล้วเป็นอะไร
ไม่รัดนะหลวมอยู่ พุง
เอา
เอา หนูกินอะไรกินใบไม้อ่ะ
กินใบไม้
ใบไม้ อะจึก พอเอาออกให้หน่อยครับ ออกไป พอออกให้เมษาหน่อยครับ อุ้ย ดู มานี่ มาดูสิ
กินใบไม้
เริ่ม กินใบไม้ แม่กินกิ่งลูกกินใบ
ตัวทองกินนี่นี่ไง
ไม่กินหญ้าแต่กินกิ่งไม้ เขาก็ต้องหากิ่งไม้มาให้กินใช่ไหม
อันนั้นเรื่อย
ตัดหมดเลยเหรอ
กินไม้
เอาติดหูพ่อ ติด มันดีดใส่หู เชือกเชือกเชือกติดหูข้างนึง เอา ออกได้ยังออกได้แล้ว เห็นมาดูซิหล่อไหม ใส่แล้วหล่อไหม ดู ใส่แล้วหล่อไหมนี่ อู้ หักดังไปเออ
จะทำอะไรอีก
แกง
อะไรกิน
อะไรเออ
เอาเอา
พ่อบอกเอาเขาก่อนเดี๋ยวแม่พลอยขาด เอาแล้วเอาแล้วเสียออก พ่อ เอาแล้ว เด็กน้อยอยากออกนะคะเมื่อกี้พอกลัวแม่พลอยขาด เพราะว่า ยัง แม่เปิดน้อยดูสิ หนูจะออก หนูจะไปเที่ยวหนูจะขึ้นรถ หนูจะขึ้นรถ เปิดแล้วเลยโอ้กดแล้วกดล้มล้ม มาเร็วๆ มาแม่เปิดให้เร็ว
อะไรครับท่าน
มา มา เมษามาลูก ดูนะคะแม่แก้ว โยกเต้นระบำ เต้นระบำ ทำอะไรอะงอน เมษางอนแล้วครับ มาดูให้ดูไกลๆนะคะ พี่ปายทองคำกินกิ่งไม้อยู่นะคะกินเสร็จแล้วก็เล่น สบายอารมณ์
ทำอย่างนี้จะพาน้องออกไปไหนคะ
ค่ะ ทำอย่างนี้ก็จะพาน้องไปท่องโลกกว้างค่ะ
เดี๋ยวคือซิบอวิ่งอีกแล้วค่ะ
โอ้โหดู อะไรเนี่ยมันรำคาญจริงๆเลยฮะ อะไรนี่มัน
มาพี่แกะออกให้
โอ้ โอ้โอ้โอ้รำคาญจริงๆเลยเอาอะไรตีหัว อะไรมาติดหัว อะไรติดหัว
เดี๋ยวพี่จะทำให้รำคาญ
ให้เงินยัง
ตัง ให้แล้ว
โอ้
อะไร เอาออกให้หนูหน่อยดูตูดลง
เฮ้ยหน้ามันเขี้ยว
พี่ปอช่วยด้วย บอก
โอ้
ตุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ออกไม่ได้ง ออกไม่ได้นอนเฝ้าก็ได้
ชาวน้อง มันเขี้ยวจริงๆเลย
ดู เด็กชายงอน ดูนะคะ เด็กชายมวยชอ งอนแล้ว อะไรก็ไม่รู้เอาอะไรมาใส่ให้ก็ไม่รู้พ่อก็ไม่รู้เรื่องเลยเนาะใส่อะไรให้เนี่ย หนูไม่ชอบ หนูไม่ชอบ
ก็นิ่มอ่ะ เดี๋ยวดูสิ
เมษาเดี๋ยวหัวติดลูก ใครอย่าไปดีๆ เมษา แม่
โอ้
อ่ะเอาหัว
โอ้
มุดมุดมุดเมื่อไหร่จะพาไปมุดแล้วมุด
เดี๋ยวได้ไปใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆก่อนโอ้ย เอ้ย
เขา
ดื้อจังเลย
รู้ว่าเชือกครั้งนี้หลุดแล้วเขาก็ดูเขาทำพอเดี๋ยวเขาก็จะเปิดได้ ฟาดหัวโป๊กเลย ฟาดหัวโป๊กเลยลูก อย่ามาจับไม่ให้จับ ระวังน้องดีดเพี้ย กินกินกิน พี่อย่ามายุ่งกับหนู
โอ้เยอะจังเลย
อะไรเยอะ
เอา
เฮา เพราะเขานอนบนตัวแม่พลอยมันก็เหาก็ต้องเยอะอยู่แล้ว เพราะเมษานอนข้างบนแม่พลอย
แบ่งไป เยอะมาแน่จ้า โอ้โหถ้าพี่เอาสักตัว
ให้พี่เอาสักตัวสิ
มันขี้
เอาหัวออกก่อน เอาหัวออกก่อน
อ้าว
เอา หัวออก
ติดนะแม่ค่ะ
หัวออกมาแล้ว หัวออกมาแล้ว วิธีการเปิดข้อของเมษา
ดันไปดันไป
เนี่ยค่ะวิธีการเปิดข้อของเมษา
ดันเลยดันเลย เดี๋ยวนั่นน่ะเดี๋ยวเปิดอีก
เนี่ย
ฉลาดฉลาด ตรงไหนออกได้มันรู้ด้วย รู้ด้วยนะ
ดูนะคะกำลังเปิดข้อวิธีการเปิดข้อของเมษา หู ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องพายเมษาแม่พลอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ